สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot USA Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีมะแม ในช่วงเดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2568 ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่เนี่ย อันนี้ก็เป็นความรักของ คนที่เกิดในปีมะแม แล้วคุณก็ดูความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเวลานี้ หรืออาจจะเป็นใครก็ได้ที่มีความรักกับคนปีมะแม แล้วคุณก็เข้ามาเช็คดวงของคุณว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย เป็นยังไง ทีนี้พลังงานของไพ่10ไม้เท้าเนี่ยก็บอกให้เราได้รู้ว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาอุปสรรค ถึงแม้ว่าคุณชักจะไม่มั่นใจกับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ เพราะว่า ไพ่ที่ดีเนี่ยเป็นไพ่10เหรียญแต่เขาดันมาปรากฏในลักษณะของไพ่กลับหัวก็เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่ามันไม่ง่ายนะ ที่คุณจะผลักดันให้ความสัมพันธ์อันเนี้ยได้ไปต่อ ซึ่งตัวตนของคุณเนี่ยก็เป็นตัวแทนของไพ่10ไม้เท้านะคุณพยายามผลักดัน คุณพยายาม อดทนกับความสัมพันธ์นี้ แล้วช่วงเวลาเนี้ยเหมือนกับว่าคุณก็เจอบททดสอบนะในเรื่องของความสัมพันธ์ เจอบททดสอบในลักษณะไหนนะ คนรักคู่ครองของคุณเนี่ย ถ้าดูจากหน้าไพ่นะ แล้วถ้าเกิดว่าพูดกันแบบว่าตรงๆเลย แบบว่า ไม่โลกสวย แล้วก็ไม่เอาใจคุณนะ ผู้จัดมองเห็นแหละว่าในความสัมพันธ์อันเนี้ยถ้าเป็นตัวแทนของไพ่เด็กถือเหรียญคนคนนี้ถ้าเป็นพลังงานในด้านลบนะเขาก็เป็นประเภท รู้จักที่จะเอาอกเอาใจคุณ นะให้ของฝันให้ ของฝากหรือว่า take care ดูแลคุณ ให้ความหวังกับคุณนะให้ความมั่นคงกับคุณ กับในอนาคตที่คุณมีร่วมกันหรืออะไรก็แล้วแต่คนคนนี้เขาเก่งแล้วเขาดูแล้วน่าเชื่อถือด้วยทีนี้ ดันมาปรากฏกับไพ่ที่เป็นพลังงานในด้านลบนะซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นไพ่ที่ดีแต่ทีนี้พอเขามาขึ้นในลักษณะของไพ่กลับหัว เช่นไพ่ The Chariot แล้วก็ไพ่10ถ้วย อันนี้ก็บอกให้เราได้รู้ว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเรื่องของการสร้างภาพ นะไอ้เป้าหมายสิ่งที่คุณคาดหวังนั่นก็คือพลังงานของไพ่10ถ้วย ตอนนี้มัน 50-50 นะ 50-50 เพราะว่าอะไรความรู้สึก แล้วก็ การกระทำของเขาเนี่ยก็บอกให้คุณได้รู้แล้วว่าเหมือนกับว่าเขาเริ่มที่จะไม่มั่นใจ นะว่าเขาเนี่ยอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์กับคุณหรือเปล่า นั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Chariot ซึ่งจริงๆแล้ว เป็นไพ่ที่ดีแต่อย่างที่บอกอะว่าพอขึ้นในลักษณะของไพ่กลับหัวเหมือนกับว่า ไอ้ ความคิดของเขาอะนะแล้วก็การกระทำของเขาในช่วงเวลาเนี้ยมันอาจจะทำตัวให้เหมือนกับว่าเป็นตัวถ่วง ในความสัมพันธ์นะ ทำให้คุณเนี่ยหนักใจหรือว่าการที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์กับคนคนนี้คุณจะต้องเป็นฝ่ายผลักดันคุณจะต้องเป็นฝ่ายแบบ อะไรอะเหมือนกับว่า คอยย้ำเตือนเขาอะนะ ว่าความสัมพันธ์ของคุณเขาจะต้องทำหน้าที่ อย่างนี้อย่างนี้นะในสิ่งที่เขารับปากกับคุณไว้ในสิ่งที่เขาควรจะเป็นในสิ่งที่เขาเนี่ยควรจะทำแต่เป็นยังไง เขาก็ทำแหละทำตามที่คุณต้องการนะแต่ทีนี้คุณน่ะก็เหนื่อยนะมันเหมือนกับว่า มันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนว่าคุณเนี่ยไปฝืนใจใครนะแล้วกลายเป็นว่าตัวคุณเองเนี่ยคุณก็เสียใจนะ เพราะว่ามันเป็นตัวแทนของไพ่สี่ถ้วยก็มองเห็นแหละว่าคุณเนี่ย ก็ชักไม่แน่ใจแล้วว่าไอ้ความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันจะลงเอยลงในลักษณะไหน นะ ทีนี้พลังงานของไพ่ ห้าดาบเนี่ยก็บอกให้เราได้รู้ว่าแต่คุณก็ยังเลือกที่จะอยู่ตรงนี้นะถึงแม้ว่าคุณถูกสถานการณ์ควบคุม ถึงแม้ว่าคุณถูกอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยควบคุม แต่เป็นไงคุณก็ยังอยากที่จะลองนะคุณยังอยากที่จะให้โอกาสตัวคุณเองและเขาเนี่ย ให้เดินหน้าต่อเพราะว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยถึงเขาอาจจะมีความคิดหรือว่าความรู้สึกที่โลเลนะอาจจะออกนอกลู่นอกทางเหมือนกับว่าบางทีไม่แน่ใจว่าจะเอาไงดีจะไปต่อดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่มาพูดกับคุณตรงๆถูกไหม ทีนี้เขาอาจจะใช้พฤติกรรม แล้วก็นิสัยการกระทำที่ ทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับเบื่อเอื้อมละอาหรืออะไรอย่างเงี้ยจะได้มาคุยกับเขามาพูดกับเขาว่าจะเอายังไง จะไปต่อหรือพอแค่นี้อะไรเงี้ยแต่ว่าคุณก็ไม่กล้าพูดไง เพราะคุณก็กลัวว่าถ้าเกิดว่าพูดมาแล้วมันทะเลาะกันหรือว่าเขาพูดความรู้สึกที่แท้จริงของเขาออกมาคุณก็กลัวว่า ความสัมพันธ์ของคุณอะกับเขาเนี่ยอาจจะต้องจบเพราะคุณก็รู้สึกไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาพูดออกมาจากปากปุ๊บหมายความว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยจะไปต่อไม่ได้เลย แต่ในช่วงเวลานี้ผู้จัดก็มองเห็นแหละว่าคุณพยายามที่จะมองในด้านบวก แล้วก็พยายามที่จะ เฝ้าดูพฤติกรรมของเขาไปนั่นก็คือพลังงานของไพ่สี่ดาบแล้วก็ไพ่ หกไม้เท้านะไพ่หกไม้เท้าเนี่ยก็บ่งบอกให้เราได้รู้ว่าคุณกับเขาเนี่ยคุณยังต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่ในด้านใดด้านหนึ่งแหละนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเงินทอง หรือว่าที่อยู่อาศัยหรือว่าผลประโยชน์อะไรบางอย่างแล้วทีนี้พลังงานของไพ่สี่ดาบเนี่ยมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยคิดที่จะ ใช้ความเงียบแล้วก็สติในการรับมือกับปัญหาแต่ในเวลาเดียวกันผู้จัดก็มองเห็นละว่าคุณรู้สถานะตัวคุณดีคุณเตรียมตัวแล้วว่าถ้ามันมีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยคุณก็ยอมรับทำใจได้แต่ว่า ตอนนี้คุณเลือกที่จะ สงบปากสงบคำแล้วคุณเลือกที่จะไม่ใจร้อนนะนั่นก็คือพลังงานของไพ่อัศวินถือดาบ ผู้จัดเข้าใจว่าคุณ บางทีคุณก็เหนื่อยเนาะกับการที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้เหมือนกับว่าไปฝืนความรู้สึกใครแล้วคุณก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจกับตัวคุณเอง แล้วในเวลาเดียวกันคุณก็กลัวที่จะเสียเวลาถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณไปต่อไม่ได้นะ แต่ทีนี้ถ้าดูจากหน้าไพ่นะ พอมันมีพลังงานของไพ่ The Star ที่เป็นไพ่ The Outcome อันเนี้ยก็บอกให้เราได้รู้ว่า ช่วงเวลาเนี้ยคุณไม่มีทางเลือกนอกจากว่าคุณจะต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเองในช่วงเวลานี้ อะไรตักตวงได้ก็ให้ตักตวงนะอะไรที่มันจะอยู่แล้ว มันเกิดประโยชน์กับตัวคุณเองช่วงนี้สร้างเนื้อสร้างตัวในระหว่างที่อยู่กับเขานะออกไปเรียนรู้วิชาชีพหรือทำอะไรก็ได้หาเป้าหมายให้กับตัวคุณเอง เพราะว่าวันข้างหน้าเนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนนะเพราะตัวคุณเองคุณก็รู้ดีแล้วหน้าไพ่เนี่ยก็บอกให้คุณได้รู้ด้วยฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะ พยายามที่จะมองในด้านบวกเนาะแล้วก็พยายามที่จะ ยอมรับทำใจแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าถ้าเขาไม่ลุกขึ้นมาเอ่ยนะว่าเขาอยากจะจบ อยากจะออกจากความสัมพันธ์กับคุณคุณก็เลือกที่จะอยู่นิ่งๆ แล้วก็ หาอะไรทำนะให้มันยุ่งๆเข้าไว้ให้มันเกิดประโยชน์กับตัวคุณเองหาเป้าหมายของคุณอย่าไปโฟกัสกับเขานะแล้วเมื่อถึงวันนั้นน่ะ ไม่ว่าความสัมพันธ์ของคุณจะออกมาในรูปแบบไหนถึงเวลานั้นคุณก็อยู่ได้แล้วคุณก็อยู่รอดแต่ก็ขอให้คุณน่ะ รู้สถานะของตัวคุณเองนะแล้วก็มีสติในการใช้ชีวิตมีสติในการรับมือกับปัญหาผู้จัดก็หวังว่าคุณคงจะ มีสติในการตัดสินใจนะแล้วก็ อยู่ให้เป็นอยู่ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเองในช่วงเวลาเนี้ยหน้าตาศักดิ์ศรีอะไรเงี้ยไม่ต้องไปคิดนะถ้าตราบใดคุณยังพอมีผลประโยชน์ยังพอที่คุณจะต้องพึ่งพาอาศัยกันคุณก็ทำให้ดีที่สุดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจและถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ